สวัสดีครับ ผมร้อยเอกนิพนธ์ป้องมิตรอมรา อดีตรับราชการอยู่ที่ร้อยสามพันสองค่ายสุรธรรมพิทักษ์ครับ รูปนี้น่าจะเป็นรูปช่วงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ เป็นช่วงที่จบมาใหม่ๆ ผมจบปีสองหกครับ แล้วก็ปีสองเจ็ด สองหก สองเจ็ดก็ฝึกฐานใหม่ น่าจะเป็นช่วงนั้น อยู่ที่กองร้อยฝึกของร้อยสามพันสองนะครับแรงจูงใจที่จะมาเป็นทหาร เริ่มต้นก็จากสมัยเป็นเด็กนะครับ สมัยเป็นเด็กก็อยู่ตามบ้านนอก ก็ดูหนังดูละครอะไรต่างๆ มีพวกเป็นทหารเป็นตำรวจอะไรประมาณนี้ครับ พวกผู้ชายก็อยากจะเป็นทหารเป็นตำรวจ ผู้หญิงก็อยากจะเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นครูอะไรอะไรต่างๆ ตามนี้นะครับ และอีกทางหนึ่งก็คือสมัยก่อน เอ่อ ไม่มีการคุมกำเนิดนะครับครอบครัวทุกคนจะมีลูกเยอะ ของผมเนี่ยจะมีพี่น้องร่วมสายโลหิต ห้าคน ทีนี้ช่วงเรียนก็จะเรียนพร้อมกัน ค่าใช้จ่ายก็จะสูง ทีนี้พ่อแม่ทำไร่ทำนานะครับ ก็ไม่ค่อยมีเงินนะครับ ก็ถ้าถ้าเรียนจบมศห้าไปเรียนต่ออนุปริญญาหรือปริญญาตรีเนี่ย คงต้องใช้เงินอีกจำนวนหนึ่ง ทีนี้ถ้าไปเรียนทหารก็จะลดภาระของครอบครัวได้ เพราะว่าการไปเรียนโรงเรียนในสิบเนี่ย ก็จะมีเบี้ยเลี้ยง มีเงินเดือน มีเสื้อผ้า มีที่อยู่ให้พร้อม ไม่ได้เสียอะไรเลย ก็เป็นลดค่าใช้จ่ายของครอบครัวเป็นในตัวครับเอ่อผมจบมาจากเอ่อโรงเรียนในสิบที่ปรานบุรีค่ายธนรัตน์นะครับ เมื่อปีสองห้าสองหก ผมก็เลือกลงอยู่ที่ร้อยยี่สิบสามพันสอง หรือกรมทหารราบ กรมทหารราบที่ยี่สิบสาม กองพันทหารราบที่สอง เอ่อสอบถามเพื่อนๆที่เคยเป็นทหารเก่ามา เขาบอกว่าถ้าจะอยู่โคราชหน่วยที่น่าลงที่สุดสำหรับทหารราบนะครับ ทหารราบคือต้องออกรบออกอะไรอย่างเงี้ย คือรอยี่สิบสามพันสอง ผมก็เลือกลงร้อยยี่สิบสามพันสองเอ่อผมจบมาปีสองสองหก แล้วก็ฝึกทหารเดือนเมษาฝึกทหารใหม่ผัดหนึ่งขึ้นปีงบประมาณปีสองสองเจ็ดก็คือเดือนตุลาก็ออกสนามที่ช่องจองบ้านด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับ ออกปีหนึ่งแล้วก็หมุนเวียนคือปีหนึ่งเว้นปีหนึ่งออกสนามตลอด ทีนี้เหตุการณ์ล่าสุดที่ที่ออกสนามที่ช่องบกที่ปลดพิการมาเนี่ยครับ คือ ปกติ พื้นที่รับผิดชอบของร้อยสามสองเนี่ยจะอยู่ที่ บุรีรัมย์กับสุรินทร์สองที่ ทางอุบลนี่ก็จะเป็นหน่วยอื่นหน่วยทางอุบลนะครับ แต่ ปีนั้น เป็นเป็นการ เข้ายึดพื้นที่ครั้งใหญ่ของฝ่าย เขมรกับเวียดนามที่ที่เข้ามายึด เนินห้าร้อยของไทยนะครับ หน่วยที่รับผิดชอบในพื้นที่ก็ พยายามผลักดัน แต่ก็เกิดการสูญเสียมาก สูญเสียมากทีนี้ เขาก็เลย ให้หน่วยสนับสนุนคือพวกผมเนี่ยร้อยสามพันสองเนี่ยจัดกำลังพลไปช่วย เป็นร้อยอาสาหนึ่งของร้อยเพื่อเข้าไปช่วย ช่วยเข้าตี ตีตีผลักดันเขาเรียกเข้าตีครับ เพราะว่าเดิมทีเรายึดอยู่เขาเขาเข้ามาในพื้นที่เราแล้วก็มาตั้งฐานเราเข้าตีคือการตั้งฐานของทหารเนี่ย เขาจะตั้งฐานบนเนินที่ได้เปรียบที่ได้เปรียบ เราไม่สามารถ เอ่อเข้าไปได้ง่ายๆเขาก็จะวางเครื่องกีดขวาง วางกับระเบิด เพื่อไม่ให้เราเข้าถึงได้ง่ายนะครับก่อนจะเข้าไปก็สูญเสียกันเยอะ คือ เข้าไปครั้งแรกเนี่ย ที่สิบสามเมษายนเข้าตีเวลาตีห้า ก็คือเราเดินไปก็มันก็ต้องโดนสูญเสียคือกับระเบิดมันเยอะมาก เรามีเครื่องเครื่องตรวจจับกับระเบิดแต่ มันก็ประกอบกับเวลาเราต้องรีบด้วยแล้วก็เดินไปก็ จะมีคนเหยียบกับระเบิดเรื่อยๆ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็เข้าตี ก็ พอค่ำ แล้วตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งโดนปืนใหญ่ เราต้องลงไปช่วย ลงไปช่วยนี่พูดเหมือนง่ายๆนะครับแต่มันมันต้องข้ามหุบเขาแล้วก็ขึ้น ไปตอนเช้าแล้วก็ไปถึงค่ำ เพื่อไปรับ พวกที่ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็ตื่นเช้ามาก็มาเช็คตอนนั้นเสียชีวิตประมาณสิบสองคน ครับ คือปกติที่ออกสนามนะครับมันก็เจอเหตุการณ์ปะทะบ้างแต่มันไม่เยอะมันไม่หนักแต่เหตุการณ์นี้หนักมากคือเข้าไปเนี่ยเข้าไปเดินป่าไปดีๆเนี่ย ไปขึ้นมาอีกทีป่าราบไปเลยว่าปืนใหญ่พวกปืนใหญ่ปืนคออะไรใส่กันมากรุนแรงมากนะครับตอนออกเนี่ยเราจะกังวลคือคือ หลังจากเหตุการณ์นั้น ผมจะนึกออกว่าความกลัวมันเกิดจาก ความกังวลแต่ความกลัวจะหายเมื่อเรามีความเราเตรียมความพร้อมเสร็จพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ เมื่อไปเจอสภาพจริงๆ เพื่อนฝูงบาดเจ็บเนี่ย ความกลัวก็จะหายเป็นปกติ เหมือนทุกวันนี้ถ้าถ้าจะบอกพวกน้องๆรุ่นหลังๆ คือถ้าไม่ใช่ไปออกสนามหรือว่าเช่นการเข้าห้องสอบ การชกมวยอย่างเงี้ยง่ายๆ ถ้าเราพร้อมมันก็มีความกังวลอยู่ดี แต่ถ้าเราพร้อมจริงๆ พอไปถึงเวลาปุ๊บเนี่ย อย่างเข้าห้องสอบเนี่ย ถ้าเราเตรียมตัวดีเปิดข้อสอบปุ๊บ ข้อสองข้อมันจะเริ่มหายนะครับ คือผมอยากจะชี้แจงนิดนึงฐานผ่านศึกจะมีอยู่บัตรจะมีอยู่สี่ชั้น บัตรชั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ สำหรับบัตรชั้นหนึ่งเนี่ยที่ที่ผมได้รับเนี่ยคือพวกที่บาดเจ็บพิการจากจากราชการสนามชายแดนครับเอ่อได้รับการดูแลค่อนข้างดีอยู่ครับ มีมีบำนาญบำนาญก็เป็นเป็นสองอย่างคือบำนาญปกติเหมือนกับเราที่รับราชการทั่วไปบำนาญพิเศษก็คือจากการปลดพิการ แล้วก็พวกเงินเลี้ยงชีพเงินเชิดชูเกียรติของทหารผ่านศึก แล้วก็เงินส่วนหนึ่งจากสายไทย การรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึก โรงพยาบาลของรัฐต่างๆ ก็ถือว่าใช้ได้ แต่มันจะมีบางกลุ่มที่เขายื่นหนังสืออะไรที่ขอสิทธิ์เนี่ยก็คือบัตรชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ผู้ที่เคยออกสนามเคยปฏิบัติราชการสนามชายแดน แต่ยังไม่ได้สิทธิ์เหล่านี้นะครับก็อาจจะขออะไรต่างๆเพิ่มเติมสำหรับทหารผ่านศึกหรือหรือข้าราชการบำนาญอื่นๆเนี่ยที่อยากจะได้เนี่ยคือการการพิจารณาเงินเดือนเงินเดือนที่เพิ่มอาจจะปีหนึ่งสองปีตามภาวะเงินเฟ้อนะครับเพราะตอนนี้เราคือปลดออกมาเงินเดือนได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นไม่มีการขึ้นครับมูลนิธิสายไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จะจะมาเยี่ยมทุกปีนะครับทุกปีและจะมีสมาคมทหารผ่านศึกก็มาเยี่ยมทุกปีเรามีอะไรเราเสนอแนะและยื่นความประสงค์ได้การกู้ยืมเงินอะไรต่างๆจากองค์การทหารผ่านศึกแต่ทีนี้มูลนิธิสายไทยจะเน้นย้ำมาตลอดคือถ้าใครมีความเดือดร้อนอย่าทำตัวให้ให้เป็นภาระของสังคมนะครับอันนี้ผมคิดว่าทหารทุกคนน่าจะเข้าใจผมว่าเราเป็นคนหนึ่งที่มีความอดทนผ่านสิ่งต่างมามากมายนะครับถ้าเราคิดเพิ่มเติมในสิ่งที่ ที่เขาให้มาหรือว่าที่เราได้อยู่สวัสดิการต่างๆนะครับทำเพิ่มนิดหน่อยก็น่าจะอยู่ได้นะครับ ดูแลครอบครัวได้ เท่าที่ทำถามดูทุกครอบครัวก็ ความเป็นอยู่ก็ระดับหนึ่งครับแต่จะให้ดี เหมือนกับตามความต้องการอาจจะไม่ขนาดนั้นนะครับถ้าเราปรับ ปรับปรุงให้มันอยู่ได้ ในสภาวะที่ เราเราเราเป็นอยู่ไม่น่ามีปัญหานะครับ ก็ฝากให้กำลังใจทุกคน เสื้อเอาเสื้อนอกก่อนครับเสื้อนอกเนี่ย ไอ้ไอ้ตัวนี้คือเป็นสัญลักษณ์ของ โรงเรียนในสิบฐานบกนะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้คือเป็นรุ่น เป็นเราปักรุ่นส่วนใหญ่ที่เขาทำเสื้อพวกที่จบโรงเรียนในสิบก็จะมีตาสัญลักษณ์คล้ายๆกัน แล้วก็จะเป็นรุ่นอยู่ข้างล่าง ของผมก็เป็นรุ่นหนึ่งสองห้าคือมห้ารุ่นแรกปีสองห้า ครับ ทีนี้เสื้อด้านในก็คือเสื้อหน่วย เสื้อหน่วยที่จบมาแล้วอยู่จนปลดพิการเนี่ยครับ หน่วยรอรอยี่สิบสามสองหรือกรมทหารราบที่ยี่สิบสามกองพันทหารราบที่สองนะครับ ซึ่งเป็นหน่วย ที่ อันนี้ไปกินเลี้ยงมานะครับปกติหน่วยอื่นๆประจำเขาไม่ค่อยมี การ รวมตัวการรวมตัวของหน่วยร้อยสามสอง เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเหนียวแน่นเนี่ยเนื่องจากเรา ออกสนามออกสนามอยู่ด้วยกันเป็นปีๆไปกินข้าวด้วยกันนอนด้วยกันเลยคลุกคลีกันเป็นเหมือนพี่น้องจริงๆนะครับมันก็เลยมีความเกี่ยวพันความเหนียวแน่นในในหน่วยนะครับ